ในซอยเล็กๆริมชานเมือง มีบ้านเก่าหลังหนึ่ง ที่ชาวบ้านเรียกว่า บ้านต้องสาป เพราะใครที่ย้ายเข้าไปอยู่ ไม่เคยอยู่เกินสามเดือน ทุกคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เม นักศึกษาสาวปีสี่กำลังหาที่พักราคาถูกเพื่อทำวิจัย เธอไปเจอบ้านหมายเลขเก้าที่ค่าเช่าถูกจนไม่น่าเชื่อ เจ้าของบ้านชื่อลุงวิทย์ ชายวัยกลางคนผิวซีด รอยยิ้มติดอยู่บนใบหน้า แต่ดวงตากลับไร้แวว เมลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ความคุ้มค่าทำให้เธอตัดสินใจเช่า คืนแรก ทุกอย่างดูปกติ แต่ตอนตีสอง เธอสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียง ขูด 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 ดังมาจากใต้พื้นห้องนอน มันเป็นเสียงเหมือนของแหลมขูดไม้เป็นจังหวะ เมพยายามบอกตัวเองว่าเป็นหนู เธอเอาหมอนปิดหูแล้วนอนต่อ คืนที่สอง เสียงขูดกลับมาพร้อมเสียงกระซิบแผ่วๆ เสียงนั้นเหมือนผู้หญิงพูดว่า หนีไป ก่อนจะสายเกินไป เมลุกขึ้นทันที เปิดไฟ แต่ไฟกระพริบแรงก่อนดับสนิท เธอเห็นเงามืดเคลื่อนไหวที่มุมห้อง เหมือนมีผู้หญิงผมยาว ยืนหันหลังอยู่ เธอใจเต้นแรงจนไม่กล้าขยับ วันต่อมา เมเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง เพื่อนกลับหัวเราะ และบอกว่า เธอคงคิดมากไป เพราะบ้านเก่าๆ มักมีเสียงแปลกๆ เธอจึงพยายามไม่คิดมาก แต่ก็เริ่มสังเกตว่า ลุงวิทย์มักจะโผล่มาหน้าบ้านตอนดึกๆ ถือของมีคมเหมือนขวาน แล้วเดินหายไปทางสวนหลังบ้าน คืนที่สาม เสียงขูดใต้พื้นกลับมาพร้อมแรงสั่นสะเทือนเล็กน้อย คราวนี้เมตัดสินใจส่องไฟฉายลงไปตามร่องพื้น เธอเห็น ดวงตากลวงโบสองคู่ จ้องตอบขึ้นมา และมีนิ้วซีดซีดพยายามแทรกขึ้นมาระหว่างช่องไม้ เธอผงะถอย เสียงกระซิบกลับดังชัดขึ้น ช่วย ฉัน ด้วย ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังมาจากบันได พร้อมเสียงหอบหายใจแรง เมหันไปเห็นลุงวิทย์ ยืนอยู่ถือขวานเปื้อนคราบน้ำการคล่ำ ได้ยินเธอแล้วใช่ไหม มาช่วยสิ เสียงของเขาแหบพร่า แต่ยิ้มกว้างจนเห็นฟันเหยื่อนกร่อน เมวิ่งหนีลงมาชั้นล่าง หวังจะออกประตูหน้า แต่พบว่ามันถูกล็อกด้วยโซ่เหล็กหลายชั้น เธอพุ่งไปทางครัวหวังออกหลังบ้าน แต่พบว่าพื้นไม้บางแผ่นถูกงัดออก กลายเป็นช่องมืดลึกลงไปใต้บ้าน กลิ่นเน่าเหม็นลอยขึ้นมา เธอก็มอง ศพผู้หญิงหลายคนซ้อนทับกัน บางคนผมยาวปิดหน้า บางคนดวงตากลวงโบเหมือนถูกควักออก ทุกศพค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองเธอพร้อมกัน ลุงวิทย์กระซิบข้างหูเธอด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ บ้านนี้ไม่เคยปล่อยใครไป เสียงกรีดร้องของแม่ดังสะท้อนทั่วบ้านก่อนจะเงียบลง เช้าวันต่อมา ป้ายให้เช่าถูกแขวนที่รั้วอีกครั้ง รอเหยื่อรายใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่เธอ